สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีด้า Channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาทำขนมต้มนะคะ ในการทำขนมต้ม จะต้องมีการทำไส้ขนมต้มนะคะ ส่วนประกอบของไส้ขนมจะประกอบไปด้วย มะพร้าวขูดฝอย เกลือ น้ำตาลมะพร้าว อัตราส่วนจะลงไว้ใต้คลิปค่ะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของไส้ขนมกันก่อนนะคะนำกระทะตั้งไฟใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่เกลือลงไปในกระทะ คนส่วนผสมจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะทำการเคี่ยวน้ำตาลในกระทะจนเป็นสีน้ำตาลเข้ม หลังจากนั้นใส่มะพร้าวลงไป ผัดให้เข้ากันทำการผัดไส้มะพร้าวไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลเริ่มแห้งและมะพร้าวก็จะมีสีเข้ม หลังจากนั้นปิดไฟนะคะ พักให้เย็น ส่วนผสมของแป้งขนมนะคะ จะประกอบด้วยแป้งข้าวเหนียว น้ำกะทิ น้ำใบเตยปั่นที่กรองแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำในส่วนของแป้งขนมกันนะคะ ก็จะนำแป้งใส่ภาชนะ เทน้ำกะทิลงไปขณะทำการนวด สลับกับการเทส่วนของน้ำใบเตยนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากทำการเทน้ำกะทิน้ำใบเตยสลับกันไปจนหมดแล้วนะคะทำการนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนส่วนของแป้งไม่ติดมือไม่ติดภาชนะนะคะ ต่อไปเราจะมาปั้นไส้ขนมกันนะคะนำไส้ขนมที่พักเย็นแล้วนำมาปั้นเป็นก้อนกลมตามขนาดที่เราต้องการนะคะทำการปั้นไปเรื่อยๆตามจำนวนที่เราต้องการเลยค่ะ เราจะมาเริ่มการหล่อขนมกันเลยนะคะ จะเริ่มจากการหล่อแป้งนะคะ ลงในภาชนะ ในภาชนะก็จะมีแป้งข้าวเหนียวที่เราทำเอาไว้เป็นแป้งนวลเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดกันนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของมะพร้าวขูดขาวนะคะ ที่เอาไว้โรยหน้าขนมนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็จะมีส่วนของไส้มะพร้าวที่เราหล่อไว้แล้วนะคะ เราจะทำการปั้นแป้งขนมให้หมดก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มทำการยัดไส้ขนมกันเลยนะคะนำก้อนขนมใช้มือกดให้แบนวางไส้ขนมตรงกลาง ใช้มือดันแป้งห่อให้มิด จากนั้นก็หล่อเป็นก้อนกลมอีกรอบหนึ่งนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนไส้ขนมหมดค่ะ เราจะมาต้มขนมกันนะคะนำน้ำต้มให้เดือดแล้วใส่ขนมลงไป เมื่อเราหย่อนขนมลงไปในหม้อนะคะ เมื่อขนมสุกเนี่ยขนมจะลอยขึ้นมาด้านบน เราจะรอสักพักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตะแกรงนะคะตักขนม รอเสด็จน้ำสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเทใส่ในมะพร้าวคลุกค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการคลุกขนมจนทั่วนะคะ ให้มะพร้าวเนี่ยอยู่รอบขนมนะคะ จะได้สวยงามนะคะ หลังจากคลุกมะพร้าวนะคะ จะใส่จานให้สวยงามน่าทานค่ะ ลองทำทานดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยค่ะ แป้งนุ่มๆนะคะไส้หวานๆหอมกลิ่นใบเตย อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ